สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิวรถเข็นแคมปิ้งนะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะครับ บวกโต๊ะนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ตัวข้างในก็จะ ล้อนะครับ ล้อก็จะมีสี่ล้อนะครับ ขนาดใหญ่นะครับล้อ นี่จะเป็นพื้นโต๊ะนะครับ นี่จะเป็นตัว ผ้านะครับ ผ้ารองในรถเข็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว โครงรถเข็นนะครับ ก็จะมีประแจนะครับ ประแจไว้ล็อก นี่ครับขันล้อนะครับ มา มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาก็คือเป็นสีดำนะครับ แล้วพื้นของโต๊ะจะเป็นสี สีไม้นะครับ กางออกอย่างนี้นะครับ ตรงผ้านะครับ กางออกอย่างนี้นะครับ ก็จะมีหูล็อก สี่ฝั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวมตรงนี้นะครับ ก็ยึดให้ครบทั้งสี่มุมนะครับ นี่ผมสั่งมาในราคา หนึ่งพันหกสิบ บาทนะครับ ก็ใช้โค้ดส่วนลดนะครับ ถ้าราคาปกติก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ มาดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างเราก็ ยึดกับตัวนี้นะครับ มาแกะพื้นโต๊ะนะครับ ก็จะมีพื้นโต๊ะนะครับ นี่คานรับนะครับ เวลาเราปูพื้นโต๊ะนะครับ นี่อุปกรณ์ ในการยึดนะครับ ตัวล้อจะแถมมาให้ สี่ตัวนะครับ ตัวล้อ ก็จะมีล้อที่สามารถล็อกได้นะครับสองล้อ เดี๋ยวมาวัดขนาดล้อกันดูนะครับ ขนาดล้ออยู่ที่ เก้าเซนนะครับ เก้าเซนติเมตร ข้างในนี้ก็จะเป็นลูกปืนนะครับ ล้อนะครับสามารถ หมุน ได้คล่องตัวนะครับ ใส่ลูกปืนทั้งสี่ล้อเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองประกอบล้อกันนะครับ ตัวล้อตรงนี้นะครับก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่ไม่มีไม่มีที่ล็อกล้อนะครับ สวมเข้าไปเลยครับก็จะมีเลยตัวนี้ล็อกไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ตัวล็อกตัวนี้ให้หันหันออกมาฝั่งนี้นะครับ จะมีจุกพลาสติก ไม่ต้องขันตึงมากนะครับ เพื่อจะให้ตัวนี้มันสามารถหมุนได้นะครับ ยกมาวาง โอเค อันนี้ที่ดึงนะครับ ที่ดึงก็สามารถถอด เนี่ยมีตัวล็อกนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับ เวลาปลดเราก็สามารถปรับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ อย่างเงี้ย ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกนะครับ นี่ล็อก สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับเวลาเราไม่ได้ใช้งานเราก็ดันเข้าล็อกนะครับ อย่างนี้ครับ ตัวด้านข้างตรงนี้ก็มีที่ใส่แก้วน้ำนะครับ ตัวนี้เขาในร้านเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้สามร้อยกิโลเลยนะครับ ใส่ของได้จุใจเลย เนี่ยถ้าเวลาเราจะเก็บนะครับ เราก็แค่ดึงตัวนี้ เนี่ยดึงขึ้นครับ ปั๊บ สามารถพับได้นะครับ เวลาจะกางก็ ดึงตรงนี้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองมาประกอบพื้นโต๊ะกันดูนะ กดขึ้นแล้วเอาตัวนี้ครับ ใส่ก่อนนะครับ สี่ สี่จุดครับ นี่ก็เป็นจุด บิดหัวท้ายนะครับ ตัวนี้เขาก็จะแถมมานะครับเผื่อเราทำหายนะครับอย่างละชิ้น นะครับพื้นโต๊ะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ เกี่ยวเกี่ยวกับคานนี้นะครับ มามาดูขนาด รถเข็นกับขนาดโต๊ะนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ยาวเก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ กว้างห้าสิบสองนะครับ สูงห้าสิบเจ็ดนะครับ ก็ขนาดค่อนข้างดีนะครับ ข้างล่างใหญ่เหมือนกันนะครับใส่ของได้จุใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Benz View Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ